สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ หรือว่า สวัสดีค่ะ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးၺႃးၵပ်းၼွင်ႉ Buakaew ၼႂ်းၶျွင်ႈၼွင်ႉ Buakaew KengTung ထႅင်ႈမိူၼ်ၵဝ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew တေပႃးပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၵႂႃႇဢႅဝ်ႇတီႈလႂ်ထႅင်ႈ တီႈၵၢတ်ႇၼႃးထႅင်ႈႁႃႉ <laughs> လိုဝ်ဝႃႈ တီႈၵၢတ်ႇတီႈလႂ်ထႅင်ႈ လိုဝ်ဝႃႈ တေမႃးပၼ်တၢင်းႁူႉထႅင်ႈ တၢင်းႁူႉလိူင်ႈဢီႈသင်ထႅင်ႈ ၼႂ်းၵႂၢမ်းဝႃႈဢီႈသင်ထႅင်ႈ ไปฟังกันด้วยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้อง Buakaew ในช่องน้อง Buakaew KengTung อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้อง Buakaew จะพาทุกคนนั้นไปไหน แล้วก็ทำอะไร แล้วจะให้ความรู้ในเรื่องไหน หรือจะพาทุกคนนั้นไปชมอยู่ที่ทุ่งนาอีกแล้ว เราฟังกันได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ในคลิปนี้เนาะ น้องขออนุญาตนะคะ จะเป็นการเล่าเรื่องดีกว่าเนาะ เล่าเรื่องเนี่ย รับรองว่าทุกคนต้องเป็นคำที่ทุกคนอยากจะรู้มาก แล้วก็อยากจะรู้มานาน แล้วก็มีพี่ๆ FC หลายๆ คนเขาทักน้อง Buakaew มานานแล้วว่า เอ้ย ทำคำเนี้ย อันเนี้ย มันทำไมเป็นแบบนี้ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็คือน้อง Buakaew ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ตอบคำถามพี่ๆ FC เลยนะคะ ก็คือมันนานแล้วอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ก็โดยการที่ว่าเมื่อ 2-3 วันก่อน น้อง Buakaew อยู่ว่างๆ ไม่มีอะไรทำเนาะ แล้วก็มีพี่ FC เขาทักมาถามทางส่วนตัวอีกแล้ว ในเป็นคำเดิมอีกแล้วค่ะทุกคน น้อง Buakaew ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ทำคอนเทนต์ตอบพี่ FC ดีกว่า น่าจะดี อะไรแบบนี้นะคะ แล้วพี่ FC นั้นถามอะไรมา แล้วเป็นข้ออะไร ก็รอฟังได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าจะมีเสียงเข้ามารบกวนนิดหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยค่ะทุกคน เจ้าตัวเล็กกับคุณพ่อนะคะ กำลังยุ่งกันอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> แล้วก็นี่ด้วยทุกคนดูนี่ <laughs> น้องเพิ่งได้มาใหม่ นี่เลยค่ะ น่ารักไหมคะ นี่เลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหมาน้อยเนาะ พี่ชายไปเอามานะคะ ไม่รู้ว่าไปเอาที่ไหนมา น่ารักมากเลย พี่ชายตั้งชื่อให้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนไหม มันชื่อว่าไอหมีนะคะ <laughs> ดู มันขี้เล่นมากเลยค่ะทุกคน นี่เลยเนาะ ปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวตอบคอมเมนต์พี่ๆ FC ก่อนนะคะ ก็คือน้อง Buakaew ได้ทำคอมเมนต์เนาะไว้ในโทรศัพท์แล้วนะคะ คือจะเขียนนะคะ อ๋อค่ะ มาอุ้มอ๋อค่ะ มาสวัสดีพี่ๆ FC หน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินนี่สักหน่อย <laughs> ดูน้องเก่งพองนะคะทุกคน กินน้ำเปล่าค่ะ เนี่ย มือติดปะลงเนี่ย มาไว้ มือติดปะลงไว้มา เดี๋ยวขอมาตอบคอมเมนต์ต่อนะคะ พอดีตะกี้น้องเก่งพองเขาเข้ามาเนาะ กับไอ้หมีหรือว่าหมาน้อยตัวเล็กๆ ที่ได้มาใหม่เป็นสมาชิกในครอบครัวตัวใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือน้อง Buakaew ได้ทำคอนเทนต์ไว้ในนี้แล้ว คือน้อง Buakaew เขียนเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ ว่า เอ้ย จะอะไรยังไง แล้วก็คือจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ น้อง Buakaew ได้เขียนเอาไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาดูจากในนี้แล้วก็เล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ แต่บอกก่อนนะ ว่าอันนี้คือโทรศัพท์ของคุณพ่อนะคะ ไปยืมคุณพ่อมา ก็หัวข้อที่บอกนะคะ มันก็คือทำไมคนเชียงตุงถึงฟังและอ่านภาษาของไทยออก ภาษาไทยอะเนาะ ฟังภาษาไทยออก อ่านภาษาไทยออกนะคะ ทำไมถึงฟังออก ทำไมถึงอ่านออก แล้วทำไมคนไทยล่ะถึงอ่านภาษาเชียงตุงไม่ออก ฟังภาษาเชียงตุงก็บางคนก็ฟังไม่รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยเนาะ ข้อนี้นะคะที่น้องแก้วจะมาตอบคอมเมนต์ในวันนี้นั่นเองนะคะ เนาะ มันก็เป็นอะไรที่แปลกไปอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ เอ้ย คนเชียงตุงอ่ะ คือทำไมเขาถึงพูดภาษาไทยได้ มันเป็นเพราะอะไร แล้วทำไมคนไทยล่ะ ทำไมถึงพูดภาษาเชียงตุงไม่ได้ มันก็เป็นอะไรที่แปลกๆนิดนึงนะคะ ก็ปี้ๆ FC เขาใค่ฮู้ว่า เป็นสังคนเจียงตุงเฮานี่ เป็นสังในซ้ำ ตี้ว่าเจื้อฟังภาษาไทยออก อ่านภาษาไทยออก แล้วเป็นสังคนไทยซ้ำอ่านภาษาเจียงตุงเฮาบ่ออกอีกค่ะ กำนี้ตี้ปี้ๆ FC เขาใค่ฮู้มาอย่างหลายค่ะ มื้อนี้ก็ตี้มาตอบปันค่ะ ก็จะขอเข้าขั้นตอนแรกเลยนะคะ นั่นก็คือทำไมคนเชียงตุงถึงอ่านและฟัง อ่านเนาะ อ่านและฟังภาษาไทยได้นะคะ อันนี้ก็ต้องตอบเป็นข้อแรกเนาะ ก็จะต้องตอบเป็นข้อๆ ไปนะคะ ข้อที่ 1 เป็นเพราะคนส่วนมากของเชียงตุงดูทีวีจากไทย เพราะว่าดูทีวี ดูโทรทัศน์ ดูละคร ดูข่าว ดู เช่นดูมวย ดูอะไรก็คือดูจากไทยอะเนาะ เราดูทีวีจากไทย มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ลูกหลานของเรา หรือว่าเราเรียนรู้ภาษาไทยในตรงนี้ด้วย เพราะว่าถึงว่าตอนแรกๆ เราอาจจะอ่านภาษาไทยไม่ออกเนาะ มันก็จะทำทีวีเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย อะไรยังไงอะ คือเราฟังทุกๆ วันอะ มันก็ชิน แล้วก็มันก็จะทำให้เราอ่าน ฟังออกนั่นเองนะคะ นั่นก็คือดูโทรทัศน์จากไทยนั่นเองค่ะ แล้วก็ น้องเก่งพอเอาอะไรมา <laughs> เอามาเปลี่ยนเลย มา เลยอ่านภาษาไทย แล้วก็ข้อที่ 2 นะคะ คนเชียงตุงส่วนมากชอบฟังเพลงไทยด้วย ชอบฟังเพลงไทยเนาะ ด้วยเฉพาะเพลงลูกทุ่ง ลูกกรุงนะคะ แล้วก็จะบอกว่าลูกทุ่ง ลูกกรุง หมอลำ อะไรประมาณนี้นะคะ เลยทำให้ภาษาไทยน่ะ ยังไง ในภาษาไทยอะเนาะ มันก็จะมีเพลง มีอะไรด้วย อะไรแบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่าง เพลงในสมัยก่อนเนี่ย มันก็จะมีนางเก่ง เพราะมึงมาเล่นขี้ไก่อะไร มาเฮ็ดนักอีนี่ใจวะ โอ้ การติดบ่ลงเลย แม่นซุยๆ นะ นี่เหรอนี่ ไอ้หมีนี่ก็ให้ช่างเนี่ย กะ ที่กาวกามกายที่พาดอนมึงอะ <coughs> เดี๋ยวจะมาขออ่านคอมเมนต์ต่อนะคะ พอดีตะกี้น้องเก่งพอเขาเข้ามาเนาะก็เลยไม่ทันได้อ่านคอมเมนต์เลย ก็จะขอบอกว่าน้องบัวแก้วไปยืมโทรศัพท์ของคุณพ่อมานะคะ อันนี้คือโทรศัพท์ของคุณพ่อเนาะเพราะน้องบัวแก้วได้เขียนแล้วก็เขียนคำตอบแล้วก็คำถามไว้ในนี้แล้วน้องบัวแก้วเองก็จะดูจากในนี้แล้วก็ตอบนะคะ เพราะว่าน้องแก้วเองก็กลัวว่าจะตอบผิดนั่นเองนะคะคำถามที่พี่ FC บอกว่าถามมาแล้วถามมาเนาะก็จะเป็นคำถามที่ว่าทำไมคนเชียงตุงถึงพูดและฟังภาษาไทยออกนะคะ คนเชียงตุงส่วนมากอะเนาะจะบอกว่า 50% หรือว่า 80% ของคนเชียงตุงเนี่ยเขาจะอ่านภาษาไทยออกแล้วก็ ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนั่นเองนะคะ ก็คนสำหรับคนเชียงตุงอะเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คนไทยทำไมอ่านภาษาเชียงตุงไม่ออกแล้วบางคนฟังภาษาเชียงตุงไม่ออกเป็นเพราะอะไรนั่นเองนะคะคำตอบคำถามสองคำถามนี้นะคะน้องแก้วก็จะมาตอบให้ในวันนี้นั่นเองค่ะ น้องแก้วจะเริ่มตอบคำถามแรกเลยนะคะคำถามแรกที่น้องแก้วจะตอบนั่นก็คือทำไมคนเชียงตุงถึงฟังและอ่านภาษาไทยออกภาษาไทยออกนะคะ คนเชียงตุงส่วนมากอะเนาะทำไมถึงอ่านแล้วก็ฟังภาษาไทยออกเป็นเพราะอะไรแล้วทำไมถึงฟังออก อะไรยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมาตอบให้เนาะข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นเพราะคนเชียงตุงส่วนมากนะคะ ของ คนเชียงตุงส่วนมากนะคะ ของเมืองเชียงตุงอะเนาะเป็นเพราะคนเชียงตุงส่วนมากเนี่ยดูทีวีจากไทยดูโทรทัศน์ดูหนังดูข่าวดูเพลงดูกับมวยดูอะไรซีรีส์อะไรต่างๆ จากไทยนั่นเองนะคะ เลยทำให้คนเชียงตุงนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ จะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นวัยไหนก็พูดภาษาไทยออก เพราะว่าเราเรียนรู้จากโทรทัศน์นั่นเองนะคะ ถึงตอนแรกๆเรานั้นอาจจะไม่จะบอกไง ไม่รู้ภาษาไทยแต่เราก็คืออ่านภาษายังไงฟังภาษาไทยออกตั้งแต่เล็กๆเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราดูทีวีจากไทยตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วนั่นเองค่ะเลยทำให้เรานั้น อ่านจะบอกไง พูดภาษาไทยออกนั่นเองค่ะทุกๆคน ก็อันนี้ที่เป็นคำถามเพราะรู้นอตีนว่าแกได้มาตอบค่ะนั่นก็คือ ไปสร้างกวนเจงตุงเฮาสร้างแหล่ อ่านภาษาไทยออกฟังภาษาไทยออกเป็นสร้างอีกค่ะขอหัวหลูนั่นก็เป็น คนจริงตุงเฮานั่นส่วนน้ำส่วนหลายนั่นก็ตัว แต่สิ่งจากไทยค่ะตัวบาดตัวหนังไทยอ่ะตัวอลองห้าตัวเพลงห้าตัวมวยห้าสักมันอีกค่ะ มันก็เฮ็ดให้เฮานั่นได้เห็นหู้ภาษาไทยจากในตะสิงค่ะถ้าเห็นหู้ภาษาไทยในจากตะสิงเยานั่นบ่าเป็นพี่น้องในเฮินเฮาว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นป่อเมพี่น้องเฮาว่าก็เห็นหู้ภาษาไทยในตะสิงนั่นไปจอมๆกันค่ะ แล้วก็มาต่อข้อที่ 2 ค่ะ คนเชียงตุงส่วนมากชอบฟังเพลงไทยนะคะ คือเพลงไทยเนาะ โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่ง ลูกกรุง แล้วก็เพลง จะบอกไง ลูกทุ่ง ลูกกรุง เพลงอินดี้ เพลงอะไรต่างๆ ของไทยอะเนาะ จะฟังเพลงของไทยทั้งหมดนะคะ ก็จะบอกว่าฟังเพลงของไทยนี่ประมาณ 70% แล้วก็อีกนอกนั้นก็จะเป็นเพลงของเชียงตุงเนาะ ที่คนเชียงตุงชอบฟังกันนะคะ แล้วก็คือในสมัยก่อนเนี่ย เพลงไทยเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่า ถ้าเพลงเขาออกมาเนี่ยเนาะ ออกมาตื่นตื้นตื่นตื้นเนี่ย มันก็เวลาที่เขาจะร้องเนี่ย จะมีภาษาไทยออกมาด้านล่างใช่ไหมคะ เราก็จะร้องไปด้วย ดูภาษาไทยตรงนั้นไปด้วยนะคะ มันถ้าหากว่าสมมุติใครเนาะ อยากจะเรียนภาษาไทยอะไรเงี้ย เขาก็จะดูจากที่ในเพลงตรงนั้นเลยนะคะ มันก็เลยทำให้คนเชียงตุงเนี่ยอ่านภาษาไทยออกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่คนเชียงตุงอ่านภาษาไทยออกนะคะ นั่นก็คือเรียนมาจากเพลงในทีวี ในโทรทัศน์ของเรา หรือว่าในโทรศัพท์ของเราอะไรประมาณนี้เองค่ะ ก็คือจะบอกไง ภาษาไทยเนาะกับภาษาเชียงตุง เป็นภาษาขืนน่ะ ภาษาไทยกับภาษาขืนเนี่ย มันก็จะเหมือนเป็นภาษาพี่น้องกันนะคะ มันก็จะคล้ายๆ กันไปหมดเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เรียนรู้ง่ายนั่นเองค่ะ ข้อตี้ 2 ตี้น้อง Buakaew ตอบนั่นก็เป๋น คนเจียงตุงนั่นก็เปื้อว่าเฮาอ่านภาษาไทยออกเลยซะหือ ก็เปื้อว่าคนเจียงตุงเฮานั่นตวย ตี้แบบเชื่อฟังเพลงจากเมืองไทยเนาะ จากเมืองไทย เพลงไทยซังมันเนี่ย เพลงไทยเมื่อสมัยก่อนนั่น เวลาเขาเปิดมา มันก็ตี้มีภาษาไทยอยู่ตังไตมันน่ะเนาะ เฮาก็ฮ้องเพลงไปจอม แล้วก็ตวยภาษาไทยตี้ตังไตนั่นไปจอม มันก็เลยเฮ็ดหื้อเฮานั่นอ่านภาษาไทยออกค่ะ เฮาก็ตวยจอมกู้วันกู้วัน ฮ้องจอมกู้วันกู้วัน เฮาก็เลยจ๋ำภาษาไทยอันตี้ตังไตเพลงนั่นไปค่ะ มันก็เลยเฮ็ดหื้อคนเจียงตุงเฮานั่นอ่านภาษาไทยออกค่ะ อันนี้ก็เป๋นข้อตี้ 2 ตี้มาตอบค่ะ แล้วก็ข้อตี้ 3 ค่ะ คนส่วนมากของเจียงตุงไปเฮ็ดก๋านตี้เมืองไทยเนาะ คนเชียงตุงส่วนมากไปทำงานที่ไทย เลยทำให้คนเชียงตุงหลายๆ คนอยากอ่านภาษาไทย อยากเรียนรู้ภาษาไทย เรียนรู้ภาษาค่ะ ถ้าไปทำงานที่ไทยไม่รู้ภาษาไทยก็ ถ้าไม่งั้นก็จะทำงานนะคะ จะหางานได้ยาก เลยทำให้หลายๆ คนนั้น คือจะบอกว่าคนเชียงตุงเนาะ คนส่วนมากของเชียงตุงเนี่ย เขาก็จะนิยมไปทำงานที่เมืองไทย ที่แม่สายบ้าง ที่เชียงรายบ้าง ที่กรุงเทพบ้าง อะไรแบบนี้เนาะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไปเป็นเด็กเสิร์ฟ ไปเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรประมาณเนี้ย เราก็ต้องมีการจดใช่ไหมคะ ก็คือคนเชียงตุงเนี่ย ถ้าหากว่าเราอยากจะไป ยังไงอะไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปทำงานที่ต่างประเทศหรือว่าไปทำงานที่ไทยเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ภาษาเขาใช่ไหมคะเราถึงจะไปที่เขาได้แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้เราหางานได้นั่นเองค่ะก็คนที่ส่วนมากนะคะที่อยากจะไปเขาก็เลยไขว่คว้าเนาะอยากจะเรียนรู้แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็คือเรียนรู้ได้ง่ายเพราะว่าภาษามันเหมือนกันนั่นเองนะคะก็มันก็เลยทำให้คนเชียงตุงนั้นเรียนรู้ภาษาไทยได้ง่ายนั่นเองค่ะ ข้อตี้ 3 ตี้น้องบัวแก้วมาตอบนั่นก็เป๋นว่า คนเจียงตุงเฮานั่น ส่วนไปน้ำอะเนาะ ก็เปิ้นไปเฮ็ดก๋านตี้แม่สาย ตี้กรุงเทพฯ ซังมันอี้ แล้วก็ถ้าว่าเฮาไปเฮ็ดก๋านในเมืองเปิ้นแนวนั้น เฮาบ่ฮู้ภาษาไทย บ่ฮู้ภาษาเมืองเปิ้น เฮาก็อยู่หยาบค่ะ แล้วก็หาก๋านหยาบค่ะ นั่นก็เลยเป๋นจุดตี้ว่าหื้อคนเจียงตุงเฮานั่นไปไขว่คว้าใค่เฮียนภาษาไทย ใค่เฮียนภาษาไทยค่ะ แล้วก็เฮ็ดหื้อไปเฮียนภาษาไทย แล้วก็ไล่ไปเมืองไทย สักประมาณจี้ค่ะ แล้วก็มันก็เฮ็ดหื้อคนเจียงตุงนั่นอ่านภาษาไทยออกในปายน้ำจะอี้ค่ะ แล้วก็ตี้มาตอบข้อตี้ 3 ค่ะ อ๋อ ข้อต่อไปค่ะ คือหัวข้อเนาะ เราต้องตั้งไว้สองหัวข้อนั่นเองนะคะ นั่นก็คือทำไมคนเชียงตุงถึงฟังภาษาไทยออกนะ แล้วตอนนี้ก็จะมาเข้าถึงที่ว่าทำไมคนไทยถึงอ่านภาษาเชียงตุงไม่ออก แล้วบางคนก็ฟังภาษาเชียงตุงไม่ออกนะคะ ข้อแรกที่น้องแก้วจะตอบนะคะ นั่นก็เป็นเพราะภาษาของเชียงตุงไม่ใช่ภาษาที่คนส่วนมากเขานิยมกันนะเนาะ ภาษาเชียงตุงไม่ใช่คนส่วนมากที่เขาจะนิยมกัน เลยทำให้คนไทยหรือคนต่างชาติอ่านและเขียนภาษาเชียงตุงไม่ออก คือจะบอกว่าภาษาเชียงตุงอะเนาะ ถ้าหากว่าเราใช้กันเนี่ย เราก็จะใช้เฉพาะในเมืองเชียงตุง แล้วก็ถ้าหากว่าคนในเมืองเชียงตุงไปใช้ที่อื่นอะ มันก็ใช้ได้ แต่ว่าคนอื่นจะอ่านไม่ออกไง มันก็คือจะใช้ยากไงคะ ภาษาเชียงตุงมันก็เลยเป็นภาษาที่ไม่ค่อยนิยมกันสักเท่าไหร่ เขาก็เลย คนไทยอะเนาะ ก็เลยไม่ค่อยเรียนรู้ภาษาเชียงตุงสักเท่าไหร่ แต่ภาษาเชียงตุงนะคะ มันก็คล้ายๆ เหมือนภาษาล้านนาค่ะ แล้วก็ขออ่านข้อที่ 2 เลยนะคะ เพลงของเชียงตุงหรือละครของเชียงตุง ไม่ใช่ละครที่นิยมกันมาก หลายๆ คนหรือหลายๆ ประเทศ จึงอ่านภาษาเชียงตุงไม่ออก แต่หลายๆ คนก็คงฟังภาษาเชียงตุงออก โดยเฉพาะคนไทย เพราะคนไทยเนาะ เพราะคนเชียงตุง เพราะภาษาเชียงตุงก็เหมือนภาษาภาคเหนือของไทย เช่น เชียงใหม่ ลำปูน ลำปาง แพร่ น่านค่ะ ก็คือ ละครของเชียงตุงอะเนาะ มันจะมีละครตลกตลกเฮฮา ละครสั้นอะไรประมาณนี้นะคะ มาให้เราได้ชมกัน นั่นก็จะเป็นหนังตลกของเชียงตุงเนาะ ของไทยขืน ไทยใหญ่อะไรเงี้ย ก็คือจะมีมาให้เราได้ชมกันนะคะ ก็คือละครแบบเนี้ยมันเป็นของเชียงตุงเนาะ ก็คือภาษาเนี่ยมันก็จะฟังออกยากนิดนึง มันก็เลยทำให้หลายๆ คนเนี่ยชมกันบ้าง ไม่ชมกันบ้าง ชมผ่านๆ บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ หลายๆ คนก็คือถ้าอยู่ต่างประเทศอ่ะก็คือจะไม่รู้ภาษาเราก็เลยผ่านๆ ก็เลยไม่ค่อยมีใครอะไรสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็คือคนไทยอะเนาะ คนไทยเนี่ยคิดว่าน่าจะอ่านภาษาเชียงตุงออก โดยเฉพาะเมืองไทยภาคเหนือนะคะ แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง แม่สาย เชียงราย อะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าภาษาของเชียงตุงเนี่ยมันจะคล้ายๆ จากภาษาทางภาคเหนือของไทยค่ะ แล้วข้อที่ 3 ที่น้องแก้วจะมาตอบในวันนี้นะคะ นั่นก็คือภาษาของเชียงตุงอาจจะไม่ค่อยมีใครอ่านหรือเขียนได้ แต่ก็เชื่อว่าทุกๆ คนฟังภาษาของเชียงตุงออกค่ะ ใช่ไหมคะ คนเชียงตุงเนี่ย ภาษาของเชียงตุงเนี่ยมันรู้สึกว่าจะยากนิดนึง แต่ว่าก็คิดว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ภาษาเชียงตุง แต่ทุกคนนั้นอาจจะฟังภาษาเชียงตุงออกเนาะ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันก็คือเรามาเที่ยวในเมืองเชียงตุงบ่อยอะไรแบบเนี้ย เราก็จะมีการพูดออกนิดนึง เพราะว่าเราก็ต้องไปซื้อขาย ซื้อกับข้าวซื้อของอะไรจากในตลาดอะเนาะ เราก็จะต้องพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้านั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เราชินแล้วก็ฟังภาษาเชียงตุงออกนั่นเองค่ะ เชื่อว่าทุกคนฟังภาษาของเชียงตุงออกค่ะ น้องบัวแก้วขอแนะนำ น้องบัวแก้วขอแนะนำให้มาเรียนภาษาของเชียงตุงกันดูนะคะ ภาษาของเชียงตุงไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ คือน้องแก้วก็คือขอแนะนำให้พี่ๆ ทุกคนนะคะ ถ้าใครได้ชมคลิปนี้แล้วเนาะ ก็คือลองมาเรียนภาษาของเชียงตุงดูนะคะ มันก็คือไม่ได้ยากอะไรเลย มันก็คล้ายๆ เหมือนภาษาไทยนะคะ เพราะว่าน้องแก้วคิดว่านะ ต้นฉบับมันก็น่าจะมาจากไทย เพราะว่าตัวหนังสือแล้วก็ภาษาคำพูดเนี่ยมันก็ออกมาเหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็เลยแนะนำให้พี่ๆ ทุกคนนั้นมาเรียนภาษาเชียงตุงกันเยอะๆ นั่นเองค่ะ แล้วก็ ถ้าเราตั้งใจเนาะ ถ้าเราตั้งใจไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเรียนภาษาเนาะ ภาษาขืน ภาษาไตกันเยอะๆ ภาษาขืน ภาษาไต ภาษาของเชียงตุงกันเยอะๆ นะคะ เราต้องไม่ให้ภาษาของเมืองเชียงตุงเราสูญหาย ถ้าไม่อยากให้ สูญหายอะเนาะเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ ภาษาของบ้านเมืองเชียงตุงเราค่ะ เป็นลูกเป็นหลานคนเชียงตุงต่อให้ไปอยู่ประเทศไหน ไกลหรือใกล้หรือไกลยังไง เราก็เป็นคนเชียงตุงอยู่ดีค่ะ คือ ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ก็คือมาเรียนภาษาเชียงตุงกันเยอะๆนะคะ ถึง เราเป็นคนเชียงตุงเนาะถึงเราจะย้ายไปตั้งแต่เด็กๆ ไปอยู่อเมริกา ไปอยู่ญี่ปุ่น ไปอยู่เกาหลี ไปอยู่ไทย ยังไงเราก็เป็นคนเชียงตุง เพราะว่าเราเกิดที่เชียงตุง แล้วก็เราก็คิดว่าคนเชียงตุงเนี่ยที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็คือมีเยอะนะคะ ก็คือก็อยากจะเชิญชวนเนาะพี่ๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาลองเรียนภาษาไตขืนดูภาษาขืนภาษาไตอะเนาะที่เป็นภาษาของเชียงตุงนั่นเองนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนมาเรียนดูนะคะ ก็คือมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะถ้าเราตั้งใจอะอะไรมันก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาอนุรักษ์ภาษาขืนภาษาไตที่เป็นภาษาของเชียงตุงกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ในนี้น้องแก้วก็เขียนไว้ประมาณนี้เนาะก็คืออยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเรียนภาษาขืนภาษาไตนะคะ ที่เป็นภาษาของเชียงตุงนะคะ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ก็เชิญชวนกันมาเรียนได้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องแก้วเนาะก็มาให้ความรู้ในเรื่องที่ว่าคนเชียงตุงทำไมถึงพูดภาษาไทยออก แล้วคนไทยทำไมถึงพูดภาษาคนเชียงตุงไม่ค่อยออกกัน แล้วฟังภาษาของเชียงตุงไม่ค่อยออกกัน แล้วเรียนภาษาของเชียงตุงไม่ค่อยได้กันนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะก็คือไม่รู้ว่าน้องแก้วในคลิปนี้อาจจะพูดผิดหรือพูดถูกนะคะ ถ้าน้องแก้วพูดผิดก็ต้องขอโทษและก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องโอแก้วด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเมื่อนี้ก็น้องโอแก้วได้มาหวานในเหลืองนี้ยาวก็เป็นถือกันผองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นน้องวัวแก้วพองค่ะที่ลาวิปินน้องๆเฮาไว้เพียงกับอีค่ะ เดี๋ยวเฮาไว้งากันในคลิปใหม่ทั้งค่ะบ๊ายบายค่ะบิปินน้องๆเฮาค่ะ ไม่สูงค่ะ หรือว่าซอดีค่ะไว้งากันในคลิปใหม่ทั้งค่ะบ๊ายบายค่ะ